สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ มาวีหลวงพ่อพีนายุคต้นนะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ วันนี้ก็คือ ดาวไข่ที่ผมลงประมูล ในกลุ่มหลวงพ่อพีนะยุคต้นนะครับ เป็นดาวที่สวยมากๆเลย แล้วก็ตำนงตำหนิชัดเจนนะครับ เป็นดาวประกบนะครับ อ่า เป็นดาวพิมพ์ประกบ นี่ข้างประกบนะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นด้านของแปดแฉกนะครับ ดาวดวงนี้เป็นดาวหนึ่งในใจของผมนะครับ เป็นดาวสาย เมตตามหาเสน่ห์นะครับ ใครเห็นใครเอ็นดูเมตตานะครับ มีผู้ใหญ่อุปกรรม อาปุและอุปการะคุณนะครับ แบบว่าค้ำจุนไม่ให้เราตกเราอับนะครับ เป็นดาวที่ห้อยสวยมากนะครับ ผมชอบห้อยแบบนี้นะ แต่บางคนก็ ห้อยเอียงก็แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าแบบนี้สวยมากๆ ถ้าเป็นพิมพ์ไข่นะครับ ใครที่ดูแล้วชอบอกชอบใจนะครับ เหมาะกับคนที่เอาไปใช้ในรอบด้านเลยในเรื่องของการขอแม่ดาวนะครับ การบนขอก็จะประสบพบเจอความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ ใครที่ดูแล้วชอบอกชอบใจก็ฝากกดติดตามไว้ด้วย แล้วก็ฝากร่วมประมูลร่วมสนุกกันในกลุ่มได้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ